มันมีเสียงไหมเออมีเสียงโอเคโอเคสวัสดีครับอ่าจริงๆไม่ได้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมานานแล้วเพราะว่าผมเพิ่งกลับบ้านนะครับไม่ถึงแบบกลับบ้านไปที่บราซิลแล้วก็ไปที่อเมริกาแล้วก็กลับที่ไทยอีกแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพสอนภาษาอังกฤษแต่ก่อนที่จะกลับบ้านไม่ได้กลับเป็นแบบสามปีอะไรแบบนั้นใช่ใช่มากกว่าสามปีเกือบสี่ปีนี่กี่นาทีอะโอ้ยแบตจะหมดไม่เป็นไร ก็แค่พูดคุยแบบนิดหน่อยนะครับผมไม่ได้กลับบ้านเป็นเกือบสี่ปีนะครับแล้วตอนที่ผมกลับเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่าผมเป็นลูกครึ่งแบบพ่อเป็นคนบราซิลแม่เป็นคนอเมริกาก่อนก่อนที่จะกลับบ้านได้อยู่แบบไล่ที่ในเมืองไทยแบบเคยแบบอยู่ที่อุบลอ่าขอนแก่นแล้วก็มามาทำงานที่กรุงเทพนะครับแล้วเดือนที่แล้วใช่ไหมผมกำลังนั่ง นั่งชิลๆพูดคุยกับแฟนใช่ไหมแล้วพ่อก็โทรมาแบบ โอ้ยแบบอยู่ไม่ได้แบบไม่ได้แคร์เกี่ยวกับครอบครัวหรอแบบเราไม่ได้เห็นหน้าของมึงแบบเป็นเป็นหลายปีอยู่แล้วแบบโอ้ย เริ่มรู้สึกผิดใช่ไหมแบบแบบโอเค เขาเขาน่าจะมีสิทธิ์ที่จะร้องหรือแบบที่จะขอให้ไอ้ไอ้กลับบ้านสักพักใช่ไหมอาจจะทำหน้าที่ของลูกที่ดีอาจจะกลับบ้านไปหาพ่อแม่คุณย่าคุณยายก็มันดีแบบเห็นลูกพี่ลูกน้องก็คิดถึงทุกคนด้วยอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้กลับที่อเมริกามากกว่าไม่ไม่ประมาณสี่ปีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปที่บราซิลเกือบเจ็ดปีแบบแปดปีไม่เจ็ดเจ็ดเจ็ดปีแล้วทุกคนทุกคนเปลี่ยน เปลี่ยนไปหมดทุกคนมีลูกพี่ลูกน้องที่อ้วนมากตอนนี้แบบแบบในครั้งสุดท้ายที่ผมไปไปหาครอบครัวที่บราซิลเราเราเล่นฟุตบอลด้วยกันแล้วแบบ อยู่ดีๆมีมีลูกพี่ลูกน้องที่อ้วนมากหรือญาติต่างๆแบบเริ่มจะแบบแก่แล้วแต่ทุกคนก็ก็ยังมีแบบ energy เหมือนเดิมอธิบายยังไงที่ที่ คนคนบราซิลมันเหมือนเหมือนแบบคนไทยนิดหน่อยแบบในในบางเรื่องครอบครัวของเรามันเป็นครอบครัวใหญ่เรารู้จักกันหมดจริงๆเอ่อคนส่วนใหญ่ในในครอบครัวของผมอาศัยในในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเทรเมแบในรัฐซองเปาโลนะครับมันก็มีหลายคนที่อยู่ด้วยกันอยู่อยู่ใกล้ๆกันประมาณเว้ยกี่คนน่าจะแบบยี่สิบคนมากกว่านั้นมากกว่านั้นใช่ก็มีแบบเยอะมากแล้วตอนที่กลับบ้านกลับกลับไปหาครอบครัวที่บราซิลเราก็เล่นฟุตบอลด้วยกันตอนที่ตอนที่เป็นเด็กก็เล่นแอบซ่อมแอบซ่อมใช่ไหม hide and seek อะไรแบบนั้นโอ้ยมีความทรงจำแบบเยอะมากเกี่ยวกับบราซิลเพราะว่าผมไม่ได้เติบโตที่บราซิลผมเติบโตที่อเมริกาแต่ว่าพ่อเป็นคนบราซิลก็เลยพอพูดภาษาโปรตุเกสกับผมกับลูกสาวเอ่อน้องสาวของผมแล้วเราก็แบบเราเราพูดภาษาภาษาโปรตุเกสได้เหมือนแบบเหมือนคนบราซิลแต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เติบโตที่บราซิลแต่ทุกๆปีตอนที่เราเป็นเด็กพ่อพาเราไปเที่ยวไล่ที่นะเคยเคยไปที่พันทานาวอ่าเฟอร์นันโดจิโนโรย มีอะไรก็มีเยอะมากนะอ่าเฮซิฟีเจริควาควาราเจเปเรเปเรเมืองเซาเปาโลริโอเดจาเนโรเคยไปตอนที่แบบเป็นเป็นเด็กๆแต่แต่จะไม่ได้แล้วแต่ไล่ที่อยู่ไล่ที่อ่ะ Lençóis Maranhenses Lençóis Maranhenses เป็นแบบสถานที่ที่สวยมากมันดูเหมือนโลกโลกอื่นจริงๆมันมันดูเหมือนแบบออกจากความฝันเลย อ่าใช่แต่แบบตอนที่ผมกลับที่บราซิลสสถานการณ์เศรษฐกิจของของบราซิลมันมันแย่ลงมากไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แย่ลงแต่มันมันไม่ปลอดภัยโดยเฉพาะในเมืองใหญ่เหมือนเหมือนเซาเปาโลมันมันไม่ปลอดภัยแบบลูกลูกพี่ลูกน้องก็มีคำถามเยอะใช่ไหมแบบว้าวแบบแบบชีวิตที่เมืองไทยมันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมว้าวสิ่งที่มันมันมันแปลกที่สุดสำหรับลูกพี่ลูกน้องคือแบบที่นี่มันปลอดภัยมากไปไปเดินเล่นก็ได้แบบเมื่อไรก็ได้มันจะไม่มีใครมากวนแบบก็น่าจะมีนะแต่คุณน่าจะต้องเป็นคนที่หาเรื่องเนาะถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นมันโอ้ my god ที่นี่มันดีมากไม่อยากพูดไม่ดีเกี่ยวกับบราซิลเพราะว่ามันก็ผมผมเป็นคนบราซิลมีมีพาสปอร์ตบราซิลแต่ผมไม่ได้เติบโตที่บราซิลผมไม่ผมไม่ใช่คนบราซิลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันก็มีเยอะมากเกี่ยวกับวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของบราซิลที่ผมไม่ไม่รู้เก่งขนาดนั้น ตอนนี้อาชญากรรมที่ที่บราซิลมันแบบ oh my god ตอนที่ผมอยู่ที่ที่เมืองเซาเปาโลใช่ไหมมีมีร้านร้านอาหารไทยเจ้าของเป็นคนไทยพนักงานเป็นคนไทยผมไปกินข้าวกับครอบครัวไปไปพูดคุยกับเจ้าของของของร้านอาหารใช่ไหมแบบสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับบราซิลคือแบบเขาเขาชอบแบบเขาชอบบราซิลนะแต่เขากลัวโจรมากมันเป็นเรื่องแบบใหญ่มากมันอันตรายมากถ้าคุณอยู่ในเมืองเซาเปาโลแล้วใช้มือถือโทรศัพท์ปุ๊บ จะมีคนแบบขโมยแน่นอนมันไม่ใช่แค่นั้นเขาจะเข้าไปในระบบของคุณแฮกทุกอย่างบัญชี credit card ที่ที่ที่เมืองไทยเราใช้เราเราใช้ ไลน์ ใช่ไหมเราเราคุยใน ไลน์ เพราะว่ามันมันสะดวกไม่ต้องจ่ายเพิ่มที่บราซิลเขาใช้ WhatsApp เข้ากันว่าแบบถ้าคุณได้รับข้อความจากลูกแบบเออสวัสดีครับพ่อแม่ขอเงินนิดหน่อยอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่ลูกเป็นโจรที่ขโมยโทรศัพท์ไปแล้วแล้วกำลังส่งข้อความให้ทุกคนใน contact เพื่อได้เงินมากขึ้นมันน่ากลัวมากมันน่ากลัวมากมันสามารถทำทำให้ชีวิตพังเลยถ้ามีคนขโมยโทรศัพท์เราเราพึ่งพามากในในโทรศัพท์ของเรามันมีทุกอย่างมันมีแบบบัญชีมันมี credit card มันมีแบบชีวิตของเรามันอยู่ในโทรศัพท์ใช่ก็เลยแบบ แบบอาชญากรรมที่บราซิลมันมันแย่มากมันทำให้มันมันเสียใจมันมันทำให้ผมแบบเสียใจมากนะบราซิลมันเป็นประเทศใหญ่มันเป็นประเทศใหญ่ที่มีทรัพยากรเยอะมากมันสวยมันมีป่าแอมะซอนมันก็เหมือนที่ที่ผมพูดมีพันธนาวแบบในซอยมาราเอซิสเฟอร์นันโดจิโนโรยหลายที่ที่มันแบบสวยมากแต่ทุกวันนี้มีมีหลายคนที่กลัวไปไปเที่ยวที่บราซิลไม่อยากด่าไม่ไม่ไม่ได้แบบอยากพูดไม่ดีเกี่ยวกับบราซิลมันไม่มันไม่ใช่ประเทศของผมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันมันเสียใจมากมันเสียใจมาก ก็มีบางเรื่องที่แบบทำให้ผมจำได้แบบประเทศไทยมากเขาเรียกอะไร architecture architecture ในภาษาไทยคืออะไรของผม อ่าสถาปัตยกรรมใช่ไหมไม่ไม่ใช่สถาปัตยกรรมแบบเก่าๆอะไรแบบนั้นแต่หมู่บ้านเล็กๆมันมันดูเหมือนแบบหมู่บ้านไทยนิดหน่อยแล้วอากาศแล้วคนบราซิลมันใจดีมากแบบกินข้าวหรือยังอะไรแบบนั้นมากินข้าวสิมันมันอบอุ่นมากมันเป็นสิ่งที่ผมคิดถึงเกี่ยวกับบราซิลมากตอนที่ผมให้ไปไปหาครอบครัวมันมันอบอุ่นมากอ่าตอนที่เราทักทายไม่ใช่ทุกคนนะปกติเป็นเป็นคนที่สนิทนิดหน่อยไม่ไม่ไม่ก็น่าจะเป็นคนที่ไม่รู้จักกันด้วยแบบหวัดดีครับมันไม่ได้เป็นแบบหวัดดีครับเป็นโอ้ยบงเจียจุบ จุบ มันเป็นแบบส่วนหนึ่งที่หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ใช่ก็มีคนต่างชาติอยู่ที่ที่ทำงานก็มีคนต่างชาติที่สอนภาษาอังกฤษด้วยแต่เป็นคนอเมริกันใช่ไหมเพราะว่าคนบราซิลไม่ได้เป็นเจ้าของภาษาอังกฤษก็เลยมันมันส่วนหน่อยที่ออกจากบราซิลเพื่อไปสอนต่างประเทศเคยเคยเจอสองคนที่ที่เมืองไทยที่เป็นคนบราซิลคนหนึ่งเป็นเป็นนักมวยแล้วอีกคนหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวอย่างเดียวก็เลยแบบผมผมผมคิดถึงบราซิลมากแล้วตอนที่ผมกลับมีโอกาสที่จะไปไปฝึกจูจิตสูนิดหน่อยอ่าจูจิตสูคือแบบ ศิลปะป้องกันตัวที่ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ตีไม่ได้แตะมัน มันมันเหมือนแบบมวยปล้ำนิดหน่อยแต่ว่ามันมีเทคนิคเยอะมากเยอะมากผมเคยแบบซ้อมมวยไทยที่นี่นิดหน่อยแบบโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เก่งขนาดนั้นแบบไม่เก่งเลยแบบเคยทำแค่นิดเดียวเพื่อแบบรู้ว่ามันคืออะไรมันมันเป็นประสบการณ์ดีมันสนุกใช่ไหมเคยชกครั้งเดียวแต่ผมแบบเป็น beginner ใช่ไหมแบบแค่ชอบเล่นเฉยๆแบบมันสนุกจริงๆไม่ได้ฝึกมานานก็เลยผมไม่อยากพูดถึงมวยไทยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของผมมันไม่ใช่แบบผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบแน่นอนแต่ว่าตอนที่ผมกลับที่บราซิลผมมีโอกาสที่จะฝึกยูจิตสุสิ่งที่ผมชอบคือนักกีฬาที่เล่นจูจิตสุมันมีความแข็งแรงที่แตกต่างจากแบบมวยมวยแบบสากลหรือแบบมวยไทยแบบเพราะว่ามันมันใช่แบบ คนที่เก่งมากๆก็ก็มีมีกล้ามนิดหน่อยแบบมันมันมันใช้พลังเยอะไม่ได้หมายถึงว่านักมวยที่ชกมวยไทยหรือแบบมวยสากลแบบไม่ได้มีกล้ามแต่ว่ามันอ่าชูจิตสุมันมันเป็นมวยปล้ำมันมันมันไม่ใช่แค่นี้มัน มัน ไม่อยากจะบอกว่ามันใช้ร่างกายทั้งหมดเพราะว่าการชกมวยก็ก็ใช้ร่างกายทั้งหมดด้วยแต่มันมันแตกต่างมันมันแตกต่างมันแค่นั้นใช่ไหมมันแตกต่างทุกคนที่เล่นจูจิตสุก็มีแบบมีแบบคอแบบแข็งแรงมากมันแบบ แบบนี้เลยมัน มันหนามันมันหนามากเลย thick thick ในภาษาไทยคืออะไรอ่าหน้าใช่ไหมข้อดีเกี่ยวกับอ่าชูจิตสุคือแบบมันไม่มีผลกระทบต่อสมองเท่ากับการการต่อสู้ที่ตีหรือแบบเตะเพราะว่ามันไม่มี มันไม่มีการชนสมองจะไม่อ่ะจะสมองจะไม่โดนตรงๆขนาดนั้นแต่มันก็มันมันสนุกมันสนุกมากมันมันทำให้ผมคิดถึงบราซิลมากแล้วแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือตอนที่ไปเที่ยวกับลูกพี่ลูกน้องลูกลูกพี่ลูกน้องเป็นแบบโคตรเท่มากชอบฮิปฮอปแต่ชอบแบบเราเรียกว่า
Yeah, boy.
funk funk ไม่ใช่ funk แบบในภาษาอังกฤษถ้าพูดถึง funk มันน่าจะเป็นเพลงที่ที่นิยมในแบบในทศวรรษแปดสิบใน nineteen eighties ในในสหรัฐอเมริกาแต่แต่มันมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว funk มันเป็นแบบมันเหมือนฮิปฮอปแต่มัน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 โคตรแบบสกปรกมันสกปรกมากมันแบบเนื้อหามันสกปรกมากไม่ใช่คุณยายจะไม่ไม่ไม่ค่อยชอบแต่มันมันสนุกมากมันแบบมันเหมือนฮิปฮอปฮิปฮอปที่ทำให้แบบทำให้แบบอยู่แบบเต้นสนุกใช่ไหม